ชีวิตวติดขัดไม่ต้องบนบานที่ไหนว่าบทนี้ห้านาทีก่อนนอนชีวิตจะดีขึ้นทันตาชีวิตติดขัดไม่ต้องบนบานที่ไหนว่าบทนี้ก่อนนอนชีวิตจะดีขึ้นทันตาชีวิตติดขัดว่าบทนี้ก่อนนอนชีวิตจะดีขึ้นทันตาว่าบทนี้ ก่อนนอนชีวิตจะดีขึ้นทันตาขอน,นอบน้อมก้มกราบระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อเผยแผ่ธรรมทานคติธรรมคำสอนในวันนี้สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะวันนี้ นำเสนอเรื่องบทนี้ก่อนนอนชีวิตจะดีขึ้นทันตาหลายท่านทำไมททำดีแล้วไม่ได้ดีทำไมททำบุญไม่ขึ้นขยันแต่ก็ยังลำบากอยู่อยากให้ฟังเรื่องนี้แล้วลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูหากผู้ใดทำได้แล้วจะเห็นผล ดีขึ้นทันตาลองทำดูนะคะในชีวิตของคนเราเวลาที่มีความทุกข์พบกับอุปสรรคต่างๆหลายๆท่านใช้วิธีการสวดมนต์บทต่างๆเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้มีความคิดดีคิดบวกพร้อมสู่อุปสรรคซึ่งได้ผลกับหลายๆท่านในชีวิต ของคนเราเวลาที่มีความสุขได้โชคลาภเชื่อกันว่าเป็นผลมาจากผลบุญที่ทำมานั้นได้ส่งผลแต่เวลาพบกับความทุกข์พบกับอุปสรรคต่างๆที่ฉุดรัง้งชีวิตให้ตกตำ่ำลงเรื่อยๆมีแต่อุปสรรคก็มีความเชื่อกันว่าอาจจะเป็นเพราะ วิบากกรรมที่ได้เคยทำไว้แต่ชาติปังกรทรงผลซึ่งอห,หลายท่านใช้วิธีการสวดมนต์บทต่างๆเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้มีความคิดดีคิดบวกและมีสติมีสมาธิพร้อมต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆหลายคนเชื่อกันว่าการสวดมนต์ เจริญภาวนาช่วยเพิ่มสติทำให้จิตมีสมาธิเมื่อมีสติสัมปชัญญะจึงเกิดปัญญาทำให้สามารถมีมุมมองแก้ไขปัญหาชีวิตที่มักเรียกกันว่าแก้ไขเคราะกรรมตัดเวรตัดกรรมได้อย่างถูกวิธียิ่งหลังสวดมนเจริญภาวนาแล้ว ต่อด้วยการสวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรมกับสัตว์โลกทั้งหลายจะช่วยให้จิตใจมีความสบายใจมีกำลังใจเพิ่มขึ้นพร้อมสู้กับทุกปัญหาที่ต้องเผชิญในชีวิตบางทัานถึงกับมีความเชื่อว่าเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนที่จะกินยาทุกครั้ง ให้สวดบทอธิษฐานจิตเอาหสิกรรมทุกครั้งจะหายจากโรคภัยอย่างไม่น่าเชื่อนับว่าเป็นกุศโลบายการให้กำลังใจคนป่วยได้วิธีหนึ่งค่ะท่านเคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมททำบุญไม่ขึ้นทำอะไรก็ติดขัดคอยตั้งใจฟังกันนะคะเพราะ ชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปจนท่านต้องแปลกใจค่ะนี้คือเรื่องราวจากแพทย์ผ่าตัดหัวใจมือหนึ่งซึ่งได้มีการเปิดเผยเรื่องราวจากประสบการณ์ขอขมาเจ้ากรรมในเวรและบทขอขมาอาโหสิกรรมว่าปกติเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน จะท่องเฉพาะบทนโมตัสสะกราบสามครั้งแล้วนอนเลยแต่เมื่อก่อนปีใหม่ได้หนังสือสวดมนต์มาก็เลยได้สวดบทขอขามาอาโหสิกรรมเจ้ากรรมในเวรตอนสวดครั้งแรกก็ไม่คิดอะไรมากคิดแค่ว่าเป็นบททีน่าสวดดีหลังจากสวดเสร็จคืนนั้น ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูดแดงมานั่งคุยด้วยเธอบอกว่าเมื่อก่อนโกรดเรามากแต่มาวันนี้ไม่โกรดแล้วพอเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกอิ่มเอมใจแบบอธิบายไม่ถูกพอได้คุยกับแม่แม่ว่าคงเป็นเพราะเจ้ากรรมในเวรเขามา อาโหสิกรรมให้ก็เลยไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟังเพื่อนก็เลยขอส่งบทสวดบทนั้นให้พอเพื่อนเราสวดเธอก็ฝันเห็นเด็กตัวเล็กๆเด็กตัวเล็กก็บอกเธอว่าเขากำลังจะไปเกิดเธอบอกว่าเธอรู้สึกดีมากๆก็เลยอยากจะแชร์บทสวดมนนี้ให้เพื่อน ผื่อใครสนใจอยากจะสวดคือบทอธิษฐานขออโหสิกรรมมีดังนี้กายะกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสันจิตะกรรมังอสันจิตะกรรมังขมันตุเมอโหสิกรรมัมงภวงงงงตุเมกรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทิ้าพเจา้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใดทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีในภพชาติใดก็ตามขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ขาา้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดที่ใครๆทําแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสินยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตร กับขบาา้เจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปด้วยอนิสง์แห่งอภยทานนี้ขอให้ขาา้าเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงสาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณของขาา้าเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็นใจความทุกข์ย่าไดไกลความเจ็บไข อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยสเสนียดจันทรยัยและอุปธวันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไปนึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จพรัน ทุกประการด้วยเธอนิพพานังปัจ,จโยโหตุกราบกราบกราบสาธุสาธุสาธุาธขอนอบน้อมก้มกราบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบกราบกราบ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกายสุขใจตลอด